นี่มันไม่สนใจครับในขณะที่เขายิงกันที่ชายแดนทักษิณชินวัตรกวักมือเรียกพรรคร่วมจับมือขออยู่ต่อขอสู้กันต่อให้อยู่กันต่อไปตั้งแต่ตอนนี้และในอนาคตหลังจากเลือกตั้งใหม่เห็นไหมครับมันใส่ใจใยดีเรื่องชายแดนกันหรือเปล่าคนถ้าใส่ใจใยดีเรื่องสงครามชายแดนที่ปะทะกันยิงกันตายมันไม่เกิดการนัดพรรคร่วมมากินข้าวกินไวน์กันหรอกครับไม่รื่นเริงกันหรอกครับเขาจะไปใส่ใจที่ชายแดนบอกเฮ้ยหยุดก่อนเอาเรื่องชายแดนก่อนส่งเสริมสนับสนุนทหารก่อนแต่นี่ไม่ครับเรียกพรรคร่วมมากินข้าวกินปลากันอยู่เห็นไหมครับจับมือกันเพื่อสร้างความแน่นหนาสร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับแล้วก็แบ่งผลเฉลี่ยอำนาจซึ่งกันและกันก่อนหน้านี้ผมก็ไปบอกครับที่อนุสาวรีย์ชัยผมบอกว่าทหารเนี่ยที่ออกไปเนี่ยเขาสู้เขาไปพลีชีพเพื่อชาติแต่คนไอ้ขายชาติมันยังกอดอำนาจเพื่อจะขายชาติต่อไปไงครับพี่น้องดังนั้นสิ่งที่เราขอเนี่ยมันยังไม่ได้เขาก็ยังจะกุมอยู่ในอำนาจเหล่านี้ครับขอไป3ข้อ4ข้อไม่เคยได้สักข้อและขอไปแล้วเราก็ต้องขอต่อไปเลยครับต้องแสดงพลังกันต่อไปดังนั้นผมถึงบอกพี่น้องครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นชายแดนจะมีสงครามกันหรือไม่ทหารเราก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันแต่สำหรับรัฐบาลที่ไม่เอาไหนที่ก่อสงครามขึ้นระหว่างไทยกัมพูชาก็ต้องเอาออกไปเช่นเดียวกันครับพี่น้องนี่มันเป็นเรื่องสำคัญครับดังนั้นอะไรจะเกิดก็ต้องให้มันเกิดหลายคนบอกว่าสงครามยังไม่สงบผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสงบหรือแล้วหรือเปล่าวันนี้การประชุมกันระหว่างรัฐมนตรีซึ่งจะมีกัน3วันจบในวันที่7คือวันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับมะรืนนี้อีก3วันอีก2วันจะตกลงกันแบบไหนอย่างไรไม่รู้ผมก็ไม่ทราบแต่ไทยเสนอไป8ข้ออย่างที่ว่านั้นรายละเอียดก็ยังไม่มากเท่าไหร่ครับดูซิว่ากัมพูชาเขาจะว่ายังไงแต่เห็นทหารหารเวลายึดที่ได้แล้ววันนี้ทหารหารเขาเอาลวดหนามไปขึงที่ช่องอ่านมาฝ่ายกัมพูชาไปเอาลวดหนามออกมาอีกแล้วครับพี่น้องครับและมันจะไม่ยิงกันได้ยังไงอะเราวางได้เราวางตามแนวของอธิปไตยประเทศไทยพอเราวางเสร็จมึงก็ไปลากออกและสุดท้ายจะไม่ยิงกันได้ยังไงครับบ้านเราอะเราเอาลวดหนามไปวางไว้หมดแล้วพี่น้องอยู่ไปอยู่วันดีคืนนี้มึงก็แอบเอาออกไปอีกพรุ่งนี้ไทยก็ไปขึงไว้อีกมาเดือนนี้มึงก็เอาออกอีกแล้วก็สมมติว่าไปคว้าเลยมึงเอาอีกยิงกันไหมล่ะใครจะมาเรื่องครับ